สวัสดีค่ะ อายจาก Measuretronix นะคะ วันนี้อยู่กับอายค่ะ วันนี้อายจะมาให้ความรู้หรือว่าเกร็ดเล็กๆน้อยๆเนาะเกี่ยวกับเรื่องระดับความปลอดภัยนะคะ ของเครื่องมือวัดทางไฟฟ้าหรือว่า CAT นั่นเอง เพื่อนๆอาจจะสงสัยนะคะว่าสัญลักษณ์ CAT ที่อยู่ในเครื่องมือวัดทางไฟฟ้าเนี่ยมันคืออะไร ที่มี CAT หนึ่ง CAT สอง CAT สาม หรือ CAT สี่ เนี่ยมันหมายความว่าอย่างไร สัญลักษณ์เนี้ยมันหมายถึงอะไร วันนี้อายจะมีความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากค่ะ ว่ามันหมายถึงว่าอะไร ไปดูกันเลยก่อนอื่นนะคะ เรามารู้จักคำว่า CAT กันก่อน CAT ที่ไม่ได้แปลว่าแมวนะคะ CAT เนี่ยมาจากคำว่า Category นะคะ หรือว่าหมายถึงหมวดหมู่ประเภทนั่นเอง ซึ่ง CAT เนี่ยมีไว้จัดระดับความปลอดภัยนะคะ หรือว่าจัดหมวดหมู่ระดับความปลอดภัยของอุปกรณ์ หรือว่าเครื่องมือวัดทางไฟฟ้านะคะ ทุกชนิดเพื่อให้เป็นมาตรฐานสากลค่ะระดับความปลอดภัยของเครื่องมือวัดทางไฟฟ้า Measurement Category หรือว่า CAT นะคะ แบ่งลักษณะเฉพาะออกเป็น สี่ กลุ่มหลักดังนี้นะคะ CAT หนึ่ง เป็นการวัดแรงดันไฟฟ้าในวงจรที่ผ่านตัวป้องกันแล้ว เช่น ในเครื่องใช้อิเล็กทรอนิกส์ เครื่องใช้ไฟฟ้ากำลังงานต่ำเป็นต้นค่ะ CAT สอง เป็นการวัดไฟฟ้าที่อุปกรณ์ที่ต่อผ่านจุดแจกจ่ายไฟฟ้าในอาคาร เช่น ปลั๊กไฟ หลอดไฟ เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้าน เป็นต้นค่ะ CAT สาม เป็นการวัดไฟฟ้าในอุปกรณ์ที่ติดตั้งโดยการต่อสายโดยตรงกับระบบ เช่น แผงควบคุมไฟฟ้า เบรกเกอร์ สวิตช์ สายเคเบิล CAT สี่ นะคะ เป็นการวัดไฟฟ้าที่จุดจ่ายไฟเข้าระบบหรืออาคาร เป็นจุดที่มีการติดตั้งอุปกรณ์ป้องกันหลัก ดังนั้นนะคะ การเลือกใช้เครื่องมือวัดทางไฟฟ้าเนี่ยจึงต้องพิจารณาถึงระดับความปลอดภัย CAT ที่เหมาะสมเพื่อความปลอดภัยของเครื่องมือวัดและตัวผู้ใช้งานค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน ทุกคนก็คงจะหายข้องใจนะคะ เกี่ยวกับ CAT แล้ว แล้วพบกับอายในคลิปหน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย